ค่ะ สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องมาจากโรงเรียนไหนคะ
มาจากโรงเรียนสตรีทุ่งสงครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเล่นชื่อไทม์ครับวิดิทัศน์อารยะมั่นคงครับ
ชั้นมไหนแล้ว
ตอนนี้อยู่ม.6 ครับ
ครับ จากกิจกรรมในช่วงบ่าย กิจกรรมใฝ่คุณธรรมหนูได้รับอะไรบ้างคะ
จากกิจกรรมในช่วงบ่ายนะครับ อย่างแรกเลยคือได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะในชีวิตครับที่เราต้องเอามาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันครับ โดยอย่างยิ่งเลยก็คือทักษะของภาวะความเป็นผู้นำครับ ซึ่งในส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าสำคัญอย่างมากครับสำหรับทักษะนี้เพราะว่ามันจะเป็นทักษะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ในสังคมอนาคตต่อไปครับ
ครับ และคิดว่ากิจกรรมไหนที่ประทับใจที่สุดเลย
กิจกรรมที่ประทับใจที่สุดก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่ต้องปกป้องบ้านของตัวเองอะครับเพราะเรารู้สึกว่าได้นำไอเดียของหลายๆคนนะครับมาร่วมกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ร่วมกันป้องกันว่า หนทางไหนจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการแก้ปัญหาของเราอะครับ
ที่ดีสุด ค่ะ